สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นุ่นมาอยู่ที่ตำบลน้ำแพร่ค่ะ นุ่นจะพาทุกคนไปชมหนึ่งในที่ดินสำหรับขายที่ดีที่สุดในน้ำแพร่ค่ะ ซึ่งที่ดินผืนนี้นะคะ มีขนาดราวๆ 2 ไร่ 2 งานกับ 59 ตารางวาค่ะ ขนาดของที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็ผนังเนี่ยได้ก่อสร้างด้วยคอนกรีต แล้วก็เจ้าของก็ได้ปลูกต้นไผ่ล้อมรอบทั้ง 4 ด้านของที่ดินด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่ดินผืนนี้ยังมีระบบน้ำแล้วก็ระบบไฟซึ่งเดินสายเข้ามาข้างในไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายถึงว่าท่านใดที่สนใจเป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้ ก็สามารถที่จะพัฒนาแปลงนี้ได้อย่างง่ายดายค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่ดินผืนนี้ยังอยู่ใกล้กับถนนหลักของเชียงใหม่ นั่นคือถนนคันคลอง ซึ่งมีทั้งหมด 4 เลน การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางไปสนามบิน ไปตลาดนัด ตลาดสดของหมู่บ้าน หรือว่าจะไปเข้าไปในตัวเมืองก็ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการพักอาศัยอยู่ในย่านที่เงียบสงบรายล้อมด้วยธรรมชาติและภูเขา ที่ดินผืนนี้เหมาะกับท่านมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจะเข้าชมที่ดินผืนนี้ สามารถติดต่อนุ่นได้ตามที่อยู่ด้านล่างเลยค่ะ และนุ่นขอฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวิดีโอหน้านุ่นจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ